คืนวันพฤหัสที่แล้ว เราต้องอยู่เคลียร์งานจนดึกที่ตึกเก่าๆ ที่แผนกใช้เป็นโกดังเก็บของ พอปวดท้องเข้าห้องน้ำ ก็พบว่ามีห้องน้ำเดียวที่ยังพอใช้ได้ อยู่ตรงสุดทางเดินมืดๆ นั่นแหละ เปิดเข้าไป กลิ่นอับชื้นตีเข้าหน้า บรรยากาศเงียบสงัด จนได้ยินเสียงน้ำหยดติ๊งๆ จากก๊อกน้ำสนิมขระ ผนังกระเบื้องร้าวๆ มันยิ่งทำให้รู้สึกวังเวงเข้าไปใหญ่ พอทำธุระเสร็จกำลังจะล้างมือ จู่ๆ ไฟก็กระพริบสองสามที แล้วดับพรึบ ความมืดสนิทเข้าครอบงำทันที เราเอื้อมมือควานหาสวิตช์ไฟ ตัวก็แข็งทื่อไปหมด เพราะรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างยืนอยู่ข้างหลัง เย็นวาบไปทั้งตัว ลมหายใจหอบถี่ขึ้นเรื่อยๆ พยายามข่มใจให้ใจเย็น แล้วก็คิดถึงแต่เรื่องที่จะเปิดไฟให้ได้ แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบแผ่วๆ อยู่ข้างหู ประโยคเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา คืนวันพฤหัส คืนวันพฤหัส เราสะบัดมือไปโดนสวิตช์ไฟพอดี แสงสว่างจ้ากลับมาพร้อมกับภาพสะท้อนในกระจกบานใหญ่ ภาพที่เห็นไม่ใช่เรา แต่เป็นเงาตะคุ่มๆ ร่างสูงใหญ่ยืนซ้อนอยู่ข้างหลังเราพอดี แวบเดียวมันก็หายไป เราเผ่นออกจากห้องน้ำแทบไม่ทัน ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เคยเหยียบย่างเข้าห้องน้ำนั้นอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นวันพฤหัสหรือวันไหนๆ ก็ตาม ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง